คุณผู้ชมคะขออนุญาตพูดถึงเรื่องของสถานการณ์ในพื้นที่ภาคใต้นิดนึงเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่เขาก็พยายามนั่นแหละ
ครับ
ที่จะให้เหตุการณ์ทุกอย่างมันสงบลงแต่ดูเหมือนว่าคือมันยิ่งระอุขึ้นเรื่อยๆสัปดาห์ที่แล้วที่สงขลาที่สะบ้าย้อยจำได้ใช่ไหม
โอ้โหยิงเนนใช่ไหม
ยิงเนนค่ะยิงพระยิงเนนขณะที่กำลังจะออกบิณฑบาต
อืม
สัปดาห์นี้ที่ยะลาแล้วก็ปัตตานี4ศพแล้วนะคะแล้วเหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของอส.หมวดเอกธีรวุฒิที่บันนังสตากำลังจะไปที่ร้านขายของชำแล้วเห็นบอกว่าคนร้ายเนี่ยไปดักซุ่มอยู่ตรงนั้นแล้วเจ้าตัวเองคุณผู้ชมเสียชีวิตรถเนี่ยถูกเผาวอดไปหมดเลยปรากฏว่ากลุ่มที่ก่อเหตุนะคะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วทำให้หมวดเอกธีรวุฒิเสียชีวิต มีคลิปออกมาแล้วก็ถูกระบุว่าคลิปนี่แหละคือคลิปที่กลุ่มก่อเหตุเตรียมเอาไว้คืออัดคลิปเดี๋ยวนี้อัดคลิปแล้วเอามาโพสต์ทีหลังด้วย คลิปความสูญเสียที่เกิดขึ้นค่ะอส.เสียชีวิต1ราย
โอ้โห
นาทีครึ่งค่ะแล้วก็มีแต่เสียงปืนแล้วก็เสียงพูดคุณผู้ชมคะแล้วก็มีภาพของผู้เสียชีวิตหลังจากนั้นรถคันนี้ถูกเผาวอดทั้งหมดก็เหตุการณ์นี้เสียชีวิตไป1ศพคนตายเองอส.เนี่ยกำลังจะขับรถออกไปที่ร้านขายของชำอยู่ห่างจากฐาน300เมตร
ครับ
คือเหมือนกับพวกนี้ดักรออยู่ตรงนั้นอยู่แล้วแล้วที่น่าตกใจก็คือเตรียมอัดคลิปเอาไว้อยู่แล้วเหมือนกันอันนี้เป็นศพที่1อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะอันนี้ยังไม่ได้มีคลิปออกมาแล้วก็ภาวนาว่าจะไม่มีเป็นตชด.กลับจากตรวจสุขภาพแล้วก็ไปปฏิบัติภารกิจที่วัดอันนี้ในท้องที่คือทานโตนะคะ
มันโตฮะ
แล้วก็มีตชด.เสียชีวิตอีก2ศพเหมือนกันคุณผู้ชมเห็นบอกว่าเป็นการใช้ระเบิดถังแก๊สปิกนิก30กิโลฝังพื้นเอาไว้ค่ะแล้วพอรถซึ่งเป็นรถหุ้มเกราะแล้วนะ
อืม
ของเจ้าหน้าที่ตชด.ขับผ่านมาผู้นี้จุดชนวนระเบิดอีก2ศพล่าสุดเห็นบอกว่าทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9ค่ะวันนี้พลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีเป็นประธานในพิธีรดน้ำศพผู้ที่จากไปทั้งสองท่านนะคะดาบตำรวจอิสเรศและ10ตำรวจโทมนพิทักษ์ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ต้องยอมรับว่าก็เป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่อีกนั่นแหละอันนี้ที่ยะลา3ศพปัตตานี คุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่อส.ที่ปัตตานีได้รับโทรศัพท์จากภรรยาที่บ้าน บอกว่าลูกไม่สบาย
ครับ
ก็เลยชวนเพื่อนคนหนึ่งที่มีรถขับออกไปเดี๋ยวจะพาลูกเนี่ยไปหาหมอที่โรงพยาบาลขับออกไปแป๊บเดียวเห็นบอกว่าโดนซุ่มยิงเหตุเนี่ยเกิดในซอยแถวแถวเขาตูมที่ยะรังปัตตานีแล้วก็ทำให้1คนได้รับบาดเจ็บสาหัสอีก1คนเสียชีวิตนะคะฝั่งคนเจ็บคือคุณมัดซอดีล่าสุดวันนี้ออกจากโรงพยาบาลคุณผู้ชมเขากำลังจะพาลูกไปหาหมออ่ะ
ลูกวัย 11 ฮะคุณผู้ชมปวดท้องตอนนั้นเองเนี่ยคุณหมัดซอดิเนี่ยครับก็มีการบอกเหมือนกันบอกว่าจะพาไปหาหมอก็เลยชวนนายอุสมาเนี่ยไปด้วยคนตายนี่นะฮะคุณผู้ชมเนื่องจากเขามีรถยนต์แล้วพอไปถึงปุ๊บจังหวะที่ตัวเองกำลังเปิดประตูรถเพื่อจะเข้าไปในบ้านกลุ่มคนร้ายกระหน่ำยิงเลยเหมือนกับว่าพอมาถึงปุ๊บกลุ่มคนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปที่บ้านก่อน
ค่ะ
แล้วบังคับให้เมียเป็นคนโทรตามสามีมาพอรู้ว่าสามีเป็นอส.บอกว่าเนี่ยเหมือนสถานการณ์บอกว่าให้ลูกเนี่ยบอกเลยว่าลูกป่วยต้องพาไปโรงพยาบาลแล้วพออส.พาเพื่อนมาเพราะเพื่อนมีรถ คนร้ายที่มันดักซุ่มอยู่มันยิงเลยฮะคุณผู้ชมจนสุดท้ายแล้วบอกช่วงในการเกิดเหตุเนี่ยนะฮะนายอุสมาคนตายไม่ทันได้ลงจากรถตัวเองลงแล้วก็หลบเข้าไปในบ้าน แต่เพื่อนที่พาไปด้วยคุณผู้ชมฮะโดนยิงคารถเลยลองฟังเสียงดูฮะ
พอดีชวนแกไปโรงพยาบาลด้วย
เห็นว่าตอนนั้นคือเราจะไปให้ไปรับลูกสาวนี่เหรอพี่
น้องก็ลูกสาวอยู่บ้านเพราะว่าแก
ลูกสาวไม่สบาย
ปวดท้องอยู่
แล้วทำไมพี่ถึงชวนเขาให้ออกมาด้วยพี่
เพราะว่าแกรถแกอยู่นั่นอยู่แล้วไง
อ๋อแกมีรถเราไม่เคยมีเรื่องอะไรกับใครใช่ไหม
ไม่มีครับ
อืมเรามองว่ามันเป็นเรื่องของความไม่สงบเหรอพี่
นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันก็จอดรถ
อืม
เปิดประตูแล้วก็เข้าไปรับลูกสาวในบ้านก็คือว่าเขายิงมา
อืม คือตอนนั้นพี่ยังอยู่ในรถอยู่ไหม
ก็กำลังออกเพราะว่าจอดแล้วก็ออกเลย
กำลังออก
เขาก็ยิงเลยเขาก็วิ่งเข้าไปในบ้าน
อ๋อ เออเออ เขายิงยังไงพี่รัวเลยไหม
รัวเลยครับน่าจะปืนยาว
ปืนยาว
ใช่
อืมอืมแล้วตอนนั้นเห็นคนร้ายไหมพี่ว่ามีกี่คน
ไม่เห็นเพราะว่าหางหลังเข้าไปในบ้าน
อ๋อแต่
เสียงปืน30กว่านัดคุณผู้ชมคะคนนี้คือลูกป่วยแต่คนที่พาไปเจ้าของรถเสียชีวิตคุณอุสมาล่าสุดร่างเนี่ยประกอบพิธีทางศาสนาไปแล้วเราไปเจอคุณแม่ค่ะคุณเยาวนิชเขาบอกว่าลูกเป็นอส.ประจำฐานปฏิบัติการที่เขาตูมสมัครใจนะคะเป็นมาแล้ว8ปีแล้วที่สำคัญเห็นบอกเรียนด้วยปริญญารัฐศาสตร์กำลังจะจบในอีก3เดือนข้างหน้า
อืม อืม
ลูกไปอยู่เวรทีนึงคุณผู้ชมชีวิตเขาเสี่ยงขนาดไหน10วันและช่วงนี้สถานการณ์ก็แบบไม่ค่อยจะดีด้วยซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยญาติโทรมาก่อนบอกว่าเฮ้ยมีเหตุการณ์ยิงอส.นะตกใจค่ะพยายามโทรหาลูกโทรเท่าไหร่ก็ไม่รับ จนได้รับสายแล้วบอกว่าลูกชายเสียชีวิตแล้วคุณยายบอกไม่รู้จะทำใจยังไงคือหนึ่งเลยเขาก็ตายในหน้าที่แต่มันก็ใช่เรื่องไหมอะคนเราไม่รู้จักกันน่ะแล้วมาฆ่ากันตายเป็นผักเป็นปลาแบบนี้ลูกชายเป็นคนดีค่ะแล้วก็แม่ก็หวัง ว่าเรื่องของลูกคุณแม่เนี่ยจะเป็นศพสุดท้ายที่เกิดขึ้นจากในพื้นที่แบบนี้
ก็สมัครใจ
อืม
ไปสมัครเลยนี่แล้วก็พอวันเสาร์อาทิตย์ก็เรียนต่อก็เมื่อคืนประมาณ ไม่ถึงเที่ยงคืนตี
สี่ทุ่ม
10 นั้น
สี่ทุ่ม
4 ทุ่มทางนู้นเลยนะ
ครับครับ ครับ
แกโทรมาโทรถามแม่ว่าแม่รู้แล้วยัง
อืม
แม่ไม่รู้ ลองเช็คดูตอนลงโทรไปหาลูกชายจะไม่โทรไปหาก็ไม่ติดแล้วเขาก็เสียแล้วนะ
อ๋อ
เสียแล้วแล้วแกว่าแกไม่บอกที่ญาติพี่น้องทางนู้นก็ไม่บอกก็ว่า
อ๋อยังไม่ยอมบอกแม่
แม่นี่ ตกใจแม่ทำใจได้ตั้งแต่เมื่อคืนก็ไม่ได้ร้องไม่ได้แม่คิดแบบนี้ว่าก็ถึงเวลาแล้ว
ครับ
ก็ถึงเวลาแล้วเราจะทำอะไรไม่ได้แล้วก็
อืม
นี่ฮะคุณผู้ชมขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะกับเหตุการณ์ทั้งหมดเลย ก็ทั้งหมดทั้งมวลน่าจะเป็นแผนการแต่วันนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่เองผู้บังคับบัญชาเองบอกกำชับหน่วยงานเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ให้ระวังมากยิ่งขึ้น